อัตตานะเมวะปฐมังปฏิรูเปนิเวสเย อถัญญมนุสาสยะ นะกิริสยะปัณฑิโต สหภูมิพิจิตรได้แต่งเป็นกลอนกวีเอาไว้ว่า วางตนไว้ในความดีงามก่อน จึงค่อยสอนใครๆในภายหลัง บัณฑิตชนขนขวายหมายระวัง ไม่พลาดพลั้งเศร้าหมองเรื่องของตน สติปัฏฐานภาวนาในเวลาสี่ชั่วโมงเต็ม โดยแบ่งเป็นการเดินจงกรมอยู่สองชั่วโมง นั่งกำหนดอารมณ์กรรมฐานอยู่สองชั่วโมง เป็นไปได้โดยดีแบบสบายๆ เพราะได้สภาวธรรมที่ให้ชื่อว่าวิปัสสนารีแลกซ์ สภาวธรรมพึ่งโพ ขนมเค้กของศิษย์เก๋พี่สาวเอ ที่ฉันตอนเช้าของวันนี้ ภัตตาหารเพลประจำวันจันทร์ของโยมแจ้จิดาปัณณการจนวงศ์ ผลไม้หลายชนิดมีเชอรี่เป็นต้น ที่โยมน้องปวีนาปั้นเหน่งเพชรส่งคนให้มาถวายเมื่อบ่ายของวานนี้ น้ำ คลอโรฟิล น้ำปานะของโยมเก๋กนกวรรณผู้ประสานงานหญิงในคอร์สวิปัสสนาของอาตมาภาพนี้ ผสมกันกับโซดา ของโยมเสธรจู น้ำ apple cider ผสมกันกับโซดา ของโยมพงจันทร์ รวมถึงน้ำกิฟเฟลีนที่ผสมกันกับโซดา ที่ฉันในบ่ายของวันนี้ และยาลมของคุณสุภสิทธิ์น้องแม็ก จิระเจริญยิ่ง น่าจะได้ผลมากอานิสงส์มากคือได้บุญมาก เพราะว่าวันนี้อาตมาภาพหลังจากที่ได้ฉลองศรัทธาแล้ว ก็ได้มาทำความเพียร โดยการเดินจงกรมที่เริ่มตั้งแต่เวลา บ่ายสองโมงสิบนาที ไปถึงบ่ายสี่โมง ยี่สิบนาที มีการซ่อมอยู่ในระหว่างนั้นด้วย ที่แหว่งไปจากการเข้าห้องน้ำบ้าง ไปฉันน้ำปานะบ้าง แล้วก็นั่งกำหนดอารมณ์กรรมฐาน ในเวลาสองชั่วโมงเต็มเริ่มตั้งแต่บ่ายสี่โมงยี่สิบนาที กระทั่งไปถึงในเวลาหกโมงยี่สิบนาที ได้อย่างครบถ้วนบริบูรณ์ อยู่ในเอกบัลลังก์บัลลังก์เดียวที่นั่งอยู่ ที่ตรงนี้ อย่างได้อารมณ์กรรมฐาน ไม่ขาดตกบกพร่องไม่แหว่งไปใดส่วนใดส่วนหนึ่งเลยเพราะว่าไม่ได้ลุกออกจากอาสนะนี้เป็นการทำลายบัลลังก์เพื่อไปเข้าห้องน้ำก็จึงถือว่าเป็นเอกบัลลังก์บัลลังก์รวดเดียวในเวลาอยู่สองชั่วโมงเต็ม ใน คืนวันนี้อาตมาภาพน่าจะพักผ่อนได้ไม่เพียงพอ อยู่ในเวลาเพียงแค่หกชั่วโมง แล้วก็หลับหลับตื่นตื่นด้วย เรียกว่าพักผ่อน ไม่ได้รวดเดียวเต็มที่ในเวลาหกชั่วโมงนั้น มีการตื่นอยู่ในระหว่างไปเข้าห้องน้ำบ้าง พลิกกายไปมาบ้าง และเมื่อตื่นมาแล้วในเวลา ประมาณตีสี่ แล้วขึ้นมานั่งกรรมฐานเลยเพราะต้องการที่จะจำวัดต่อ แต่ว่าก็ไม่หลับ เมื่อเอนกายลงไปนอนก็เลยตัดสินใจลุกขึ้นมาทำการตัดต่อคลิปวิดีโอ ที่บันทึกเอาไว้เมื่อวันเสาร์นั้นในการส่งสอบอารมณ์ กับโยคีโยคินีที่มีจำนวนอยู่ถึงหกคน เสร็จแล้วก็ยังไปทำการดีท็อกซ์เอาของเสียออกจากร่างกายเป็นการระบายถ่ายออก อย่างมาก มีของเสียออกมามากมายเลย แล้วก็ยังต่อด้วยการทรมานกายด้วยการอบสมุนไพรไปด้วย เรียกว่าจัดหนักพอสมควรจนกระทั่งไปถึงในเวลา ถึง สิบเอ็ดนาฬิกาคือช่วงเพลที่จะฉันเพลเลยทีเดียว จึงถือว่าอาตมาภาพนี้อยู่ในสภาพร่างกายที่ไม่พร้อมเรียกว่าไม่อยู่ในสภาพพร้อม ที่จะมาทำกรรมฐานให้ได้เกิดผลได้ดีๆ และเมื่อกระทำภารกิจฉันภัตตาหารเพลแล้ว ก็ได้ขึ้นไปชั้นบนเพื่อจะพักผ่อนเรียงเม็ดข้าวสักหน่อย แต่ก็กลายเป็นว่า หายใจคล้ายคนจะหลับแต่ก็ไม่หลับ พอไปถึงในเวลา บ่ายโมง กว่าๆก็ลงมาข้างล่างเพื่อที่จะคลิกโพสต์ คลิปวิดีโอที่อัปโหลดเอาไว้ คิดอยู่ว่าจะขึ้นไปจำวัดต่อดีหรือเปล่า ไปเรียงเม็ดข้าวใหม่ดีไหม ไม่เอาดีกว่า ก็เลยไปฉันกาแฟ พอขับถ่ายระบายออกแล้วก็จัดโน่นทำนี่ แล้วก็เริ่มทำกรรมฐานที่จริงก็เริ่มตั้งแต่บ่ายสองโมงแต่ในระหว่างนั้น ก็มีอะไรบางอย่างที่จะต้องให้ทำอยู่ ก็เลยเริ่มได้ในเวลาบ่ายสองโมงสิบนาที แล้วก็ได้จริงก็เริ่มตั้งแต่บ่ายสองโมงสิบห้านาทีเป็นต้นมา แล้วก็ เดินจงกรมเรียกว่าเดินจงกรม ในระยะที่สี่คือยกย่างวางเหยียบ อยู่ในสปีดเดียวโดยตลอดนะ อย่างเนิบช้า ค่อยๆเคลื่อนไหวออกไปสัมพันธ์กับลมหายใจเข้าออก เรียกว่าเดินจงกรมจนตัวเย็นชาไปหมด เพราะว่าใช้กำลังค่อนข้างที่จะมาก พอไปถึงครบหนึ่งชั่วโมงก็ อาศัยยาลมของน้องแม็กเพื่อที่จะชูกำลังซะหน่อยก็เลยไปชง ยาลมของคุณสุวสิทธิ์น้องแม็ก ฉันในระหว่างของการมาเดินจงกรมต่อ แล้วก็เดินจงกรมจนกระทั่งไปถึงบ่ายสี่โมง เกือบจะยี่สิบนาที ก่อนที่จะถึงบ่ายสี่โมงสิบห้านาทีเนี่ย โอ้โหร่างกายหนักมากแล้ว ยกแทบจะไม่ไหว ย่างเท้าออกไปก็ต้องใช้กำลังมากเลย แสดงว่าวิริยะนั้นเต็มบริบูรณ์แล้ว แล้วก็จะเกินด้วย แต่กระนั้นก็ยังฝืนที่จะเดินจงกรม ให้ครบตามจำนวนเวลาที่ต้องการคือบ่ายสี่โมงยี่สิบนาที ทีนี้ก็พอไปถึงบ่ายสี่โมงสิบห้านาที ก็เลยเดิน ที่ไม่ใช่ยกย่างวางเหยียบเป็นการเดินธรรมดาแต่ช้าๆเพื่อเข้าห้องน้ำออกมาจากห้องน้ำแล้วก็ยังมาเดินจงกรมต่ออีกเพื่อให้ครบในเวลาบ่ายสี่โมงยี่สิบนาทีนั่นเอง ทีนี้ก็ได้ลงมาสู่การนั่ง ต้องขอบอกเลยว่าในสภาพร่างกายที่ไม่พร้อมเช่นนั้น จะเป็นไปได้ด้วยดีไหม อาศัยที่ว่าเราทำความเพียรมาดีแล้วก็ฝึกมาดีของการเดินจงกรมเช่นนี้ ก็ทำให้สภาวธรรมเป็นไปได้ด้วยดีเรียกว่าครบทั้งกายเวทนาจิตธรรมสติปัฏฐานทั้งสี่นั่นเลย ได้ประสบกับสภาวธรรมหนึ่ง ที่เคยพูดบอกว่าเป็นทินิมิตะที่พึงประสงค์ ก็คือเป็นความง่วงที่พึงประสงค์ เกิดอาการที่หายใจคล้ายกันกับคนหลับ เช่นนี้ แล้วก็เริ่มเอียงไปทางด้านใดทางด้านหนึ่ง สักพัก ก็เริ่มเอ็นเอ็นค่อยๆเอ็นมาเอ็นมาเอ็นมา หายใจเหมือนคนหลับอยู่เช่นนั้นแต่ก็ไม่ได้ หลับหมายถึงว่าไม่ได้ มีสติในระหว่างนั้นเลย มีสติครบถ้วนบริบูรณ์ ของการเกิดสภาวธรรมถีนมิทธะที่พึงประสงค์นั้น ที่จะมาเรียกว่าวิปัสสนารีแลกซ์นั่นเอง ค่อยๆเอ็น เอ็นช้าๆมากนะ เอ็น เอ็น เอ็นไปอย่างนี้ก่อน เอ็น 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 ช้าๆ และศีรษะก็ไปถูกกันกับกรอบของใบโพธิ์มหามงคลที่มาจากต้นจริงพุทธคยา พอไปอยู่อย่างนี้แล้วเขาก็เริ่มหันกลับมาอย่างนี้ แล้วก็อยู่อย่างนี้ สักระยะหนึ่งก็ไม่ถึงกับนาน หายใจมันก็หลับเรื่อยไป เสร็จแล้วก็ค่อยๆกลับคืนมา ค่อยๆมาแล้วก็ค่อยๆก้ม ก้มลงไปก้มลงไปช้าๆพร้อมกับ หายใจเหมือนคนหลับนั่นเอง เบาๆกระทั่งก้มลงไปเอาศีรษะจรดกันกับ โต๊ะ น้อยตัวนี้ ตั่งตัวนี้ อยู่สักระยะเดียว ไม่นานก็ค่อยๆเงยขึ้นมาตั้งลำใหม่ อันนี้กายก็ตั้งตรงเลย เกิดสภาวธรรมที่เป็นไปตามปกติ ที่ดำเนินมาเรื่อยๆก็คือสิทธิภาวะความเย็นที่อาจจะเรียกว่าเป็นผรณาปิติ ปิติที่เย็นซ่านไปตามกาย แล้วก็ในช่วงเวลา ก็น่าแปลกอยู่เหมือนกันว่า ใน ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยไม่เกิดทุกขเวทนาเลย มีอยู่เหมือนกันแต่ว่าชาเพียงแค่เล็กน้อย ไม่มีผลอะไรเลย จนกระทั่งล่วงเวลามาล่วงเวลามาจนกระทั่งถึง ชั่วโมงประมาณ สิบห้านาที เกิดทุกขเวทนาขึ้นมาแล้ว ชัดเจนด้วย ชนิดที่เรียกว่าจะ กระดิก เท้าขวาไม่ได้เลย ทุกขเวทนาก็ทิ้งตัวอยู่เป็นระยะนานพอสมควรเป็นไปตามธรรมชาติของทุกขเวทนา ที่ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นตั้งอยู่ต่อไปในเวลาอันรวดเร็ว แต่ก็ใช้เวลาไม่นาน เพราะว่าเป็นทุกขเวทนาที่คุ้นชินกันอยู่ พอสักพักก็เกิดสภาวะ เรียกว่ากายบำบัด ช่วยผัดผ่อนทุกขเวทนานั้น โดยการที่เอนกายไปด้านหลังแล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวา พอกลับมาที่หนึ่งทุกขเวทนาก็เริ่มหายไปแล้ว ต่อจากนั้นก็เกิดอาการโอนเอ็นซ้ายขวาไปมาอยู่เช่นเดียวกัน เพราะว่าร่างกายที่ผ่านการนั่งตั้งตรงโดยตลอดมีกายิกับวิริยะประกอบทางกายอย่างชัดเจนเนี่ย ก็ทำให้เกิดความเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้า ร่างกายก็ เกิด กายบำบัดขึ้นมาด้วยตัวของมันเอง อันนี้เป็นธรรมชาติสัญชาตญาณของร่างกายอยู่แล้ว ในระหว่างนั้น ก็ได้เกิดความคิดขึ้นมา โดยรึกถึง บท กลอนกวีที่สาภูมิจิตแต่งเอาไว้ คาถาที่ขึ้นเป็นนิเกบทในเบื้องต้นนั้น จำได้ตั้งแต่เป็นสมัยสมณเณร เรียนประโยคปรแปดปรเก้าที่ท่องจำเอาไว้ พร้อมกับกลอนกวีของสาภูมิพิจิตร เพื่อที่จะ มาพูดมาแสดงธรรมในตอนหลังให้มี พุทธคาถาบาลีรับสมอ้างเอาไว้ ก็พยายามรึกถึง พุทธคาถาบทนั้น สุดท้ายก็รึกได้เต็มทั้งสี่บาทเป็นหนึ่งคาถานั้นเลย ที่บอกว่าเกิดความคิดก็หมายถึงว่าเราเป็นผู้ที่สอนวิปัสสนาพาญาติโยมเดินจงกรมนั่งกรมกรรมฐาน แล้วก็ สอนในหลักวิธีการปฏิบัติสอบอารมณ์อยู่อย่างนี้ ถามว่าตัวเราเนี่ย ปฏิบัติหรือเปล่าปฏิบัติจริงหรือเปล่า ตัวเราก็ต้องปฏิบัติเอาไว้ และอาตมาก็ปฏิบัติอย่างไม่เคยละทิ้งมาโดยตลอดอยู่แล้ว เพราะความที่ไม่ละทิ้งกรรมฐาน จึงได้ดีอย่างนี้แหละ ทีนี้ก็เลยเป็นเหตุทำให้ระลึกถึงพุทธคาถาที่ว่านั้น นั่นก็คือ อัตตานะเมวะปะทมังปฏิรูเปนิเวสเย อทัญญมนุสาสยะนะกิริสยะปณิโต ความแปลเป็นกรกวีโดยสาภูมิจิตประพันธ์เอาไว้ว่า วางตนไว้ในความดีงามก่อน จึงค่อยสอนใครๆในภายหลัง บัณฑิตชนขนขวายหมายระวังไม่พลาดพลั้งเศร้าหมองเรื่องของตน เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยทีเดียว ก็มีคำพูดว่า ถ้าจะให้ดีนะคุณจงทำตามคำสอนของคุณที่คุณไปสอนคนอื่น ทำให้ได้ตามนั้น อย่าสักแต่ว่าพูด พูดดีแต่ทำไม่ได้เนี่ยไม่โอเค ทีนี้ก็ล่วงเวลามาถึง บ่ายสี่โมงตรง น่าแปลกอยู่เหมือนกันนะ พอถึงเวลาบ่ายสี่โมงตรงเหลืออีกยี่สิบนาทีนะ กลายตั้งตรงดิ้งเลยทันที แล้วเกิดสภาวธรรมที่กำหนดได้เลยว่า นิ่งสงบเย็นอยู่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 ไปเรื่อย และในระหว่างนั้นก็ ยังมีอาการโอนเอ็นไปมาอยู่ ในช่วงสิบนาทีสุดท้ายรู้สึกว่าขาขวาทางด้านเนี้ย ที่กดทับเอาไว้นานๆก็มีทุกขเวทนาประจำสังขารเกิดขึ้นซึ่งไม่ใช่เป็นลักษณะของคณิกสมาธิรวมตัวกันแสดงผล ที่แรกเขาว่าจะไม่เปลี่ยนให้เป็นเอกบัลลังก์บัลลังก์เดียวที่ขวาทับซ้ายอยู่โดยตลอดไม่เอาซ้ายมาทับขวา แต่ดูแล้วรบกวนการปฏิบัติ คือทำให้จิตเนี่ยไม่สามารถตั้งมั่นอยู่กับอารมณ์หนึ่งเดียวได้ ก็เลยพลิกเปลี่ยนในเวลาสิบนาทีช่วงท้ายนั้นโดยการเอาซ้ายมาทับขวา ทีนี้ก็นั่งได้ตรงนิ่งดีเลยครับเนี่ย กำหนดไปได้อย่างเดิมก็คือนิ่งสงบเย็นอยู่นิ่งสงบเย็นอยู่นิ่งสงบเย็นอยู่ จนกระทั่ง ในเวลาใกล้จะห้านาทีสุดท้ายแล้ว ก็คิดทบทวนว่าจะพูดเรื่องอะไรบ้าง และเมื่อออกจากกรรมฐานแล้ว ก็ได้น้อมกุศลภาวนา ส่งให้เป็นพรประเสริฐ ไปถึงโยมแจ้ชิราปนาการจนวงศ์ โยมปวีนาปั้นเหน่งเพชร ที่อยู่นครสวรรค์ ศิษย์เก๋พี่สาวเอ โยมเก๋กนกวรรณ โยมสศิธรจู โยมพงจันทร์ และญาติโยมอีกหลายคนที่ถวายอุปถัมภ์บำรุงให้กับสภาพร่างกายของอาตมาภาพนี้ให้ได้ทำกรรมฐาน โดยพรให้ได้มีแต่ความสุขความเจริญประสบร่มเย็นในร่มเงาพุทธศาสนาปราศจากทุกโศกโรคภัย ถึงพร้อมไปด้วยอายุวรรณสุขภระปฏิภาณธนสารคุณสารสมบัติ และขอให้ ได้เป็นผู้มี กุศลภาวนาบุญญาภาคี ก็คือมีส่วนร่วมแห่งบุญกุศลภาวนาที่อาตมาภาพได้กระทำขึ้นใน วันนี้ โดยสำเร็จเป็นอนุโมทนาใหม่ ให้ญาติโยมที่เอ่ยนามมานี้ ได้อนุโมทนาสาธุการร่วมด้วย ก็จะได้ชื่อว่าสำเร็จเป็นอนุโมทนาใหม่ ที่มีส่วนในบุญกุศลภาวนานั้น ได้อย่างทันที แล้วก็ได้ออกจากกรรมฐานเรียบร้อยด้วยความสบายสบายใจยิ่ง ที่ได้เจริญภาวนาในวันนี้ ด้วยการเดินจงกรม ในเวลาสองชั่วโมงเต็ม แบ่งไปบ้างก็ซ่อมให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็นั่งกรรมฐานอยู่สองชั่วโมงเต็มเช่นเดียวกัน อันนี้ก็เป็นความปลาบปลื้มใจของพระนะถ้าทำได้อย่างนี้แล้วอาตมาภาพเองก็มีความรู้สึกปลาบปลื้มใจสมนัตใจ โดยเฉพาะที่เราได้น้อมกุศลภาวนาไปให้แก่ญาติโยมที่เราฉลองศรัทธา ฉันอนาปนาข้าวน้ำของญาติโยมเหล่านั้น ก็ขอให้พรเป็นภาษาบาลีอีกสักครั้งหนึ่ง ในวาระสุดท้ายนี้ ว่า ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาคะรังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนารโสยะถา มณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุ มาเตภวตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง